ผม แล้วก็เป็นอย่างนั้นสำหรับทุกคนด้วยนะอันนี้เราบังเอิญเราเดินได้แล้วก็โลกเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันก็ไม่เห็นสิ่งนี้ นี่เขาไปไหนไม่ได้เขาก็เห็นอยู่แค่นี้นั่นโลกคือสิ่งเฉพาะหน้าเราไม่ใช่ที่อื่น ท่านก็สอนท่านบอกว่าโลกคือสัตวโลก sentient being ซึ่งเป็นไปตามกฎแห่งกรรมเนี่ยวนเวียนอยู่รับกรรมแล้วก็ตายไป ที่สามนี่เป็นโอกาสโลกคือปฐพีที่เราอยู่เนี่ย แล้วมันไม่ใช่อยู่เฉยๆนะ อย่างประเทศอินเดียเนี่ยมันลอยมาจากแอฟริกาทวีปแอฟริกาเมื่อ200 ล้านปีก่อน tectonic plate เนี่ยลอยมาชนกับทวีปเอเชีย เกิดเป็นภูเขาหิมาลัยที่สูงที่สุดในโลกเกิดทุ่งราบทิเบตหรือหลังคาโลกเป็น third pole เมื่อ 20 ล้านปีนี้หรือไม่เกิน 65 ล้านปี คือไดโนเสาร์ตายไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ให้เห็นว่าทุกอย่างมันแปรเปลี่ยนขณะนี้มันมาเคลื่อนไปด้วยความเร็ว 10 เซนติเมตรต่อปีนะ 20 ล้าน ทำมาเดินทางมา 200 ล้านปีมาถึงเนี่ยอินเดีย นะ third pole เพราะว่ามันอุ้มหิมะอุ้มน้ำเป็นแหล่งน้ำ ลุ่มน้ำอิรวดียังซีเกียงในน้ำเหลืองแม่น้ำคงคา หลายหลายลุ่มน้ำมาก อิรวดีอะไร แม่น้ำโขงนะ ไม่ใช่เท่านั้นนะ เราพูดถึงปฐวีโลกแล้วมันยังมี โลกโอกาสโลกเนี่ยยังมีความว่างในจักรวาลมากเลย 96% ที่เห็นเป็น เนื้อเป็นหนังเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นตัวเราเนี่ย ที่เห็นได้เนี่ยแค่ 4% เองเป็นวัตถุ นะฮะ วัตถุที่จับต้องได้ส่วนใหญ่เป็นสุญญตาแล้วก็1 ใน 3 ของ 96% เนี่ยเขาเรียกเป็นสสารดำ สสารมืด2ที่มันคอยดึงเอาไว้ด้วยกัน นะแล้วก็เป็น black hole อะไรพวกนี้พลังมืดคือ2 ใน 3ที่คอยผลักจักรวาลจักรวาลนี้ก็ยังขยายตัวไปเรื่อยๆไม่ใช่เท่านั้นเนี่ย โลกเราหมุนนะที่เส้นศูนย์สูตร 1,000 ไมล์ต่อชั่วโมง แล้วก็ โลกเนี่ยหมุนรอบสุริยะระบบสุริยะของเราเนี่ย 67,000 ไมล์ต่อชั่วโมง แล้วระบบสุริยะของเราเนี่ยหมุนรอบทางช้างเผือกด้วยความเร็ว 500,000 ไมล์ต่อชั่วโมงแล้วทางช้างเผือกเนี่ยวิ่งไปที่ Centaurus Supercluster Constellation เนี่ยด้วยความเร็ว 1,300,000 ไมล์ต่อชั่วโมง ทำไมเราไม่รู้สึกเลยเรามันเศษธุลีบนโลกเนี่ยมันถึงไม่รู้สึก แล้วก็ nanoparticle sub-nano ด้วย เพราะโลกเคลื่อนไหวตลอดเวลาด้วยความเร็ว สูงถึง360 ไมล์ต่อวินาทีต่อวินาทีนะแค่ลัดมือเดียวเนี่ยคุณไปถึงแล้วเชียงใหม่นะ โลกเราวิ่งไปแล้ว กำลังวิ่งอยู่ขนาดนี้เร็วทำไมไม่รู้สึกเพราะเราตัวเราเล็กเหมือนมดเนี่ยแล้วมันอยู่ใน เรายกถ้วยแก้วไอ้มดมันไม่รู้ว่ามันกำลังเคลื่อนอยู่เพราะมันตัวเล็กเทียบกับไอ้ถ้วยที่เรายกอยู่เนี่ย เราไม่รู้สึกเลยแต่ยิ่งเราเคลื่อนไหวเพราะมันต้องอะไรเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหลวงปู่เทียนหลวงพ่อเทียนท่านบอกว่าการรู้แจ้งเห็นจริงต้องเห็นสิ่งพวกนี้วัตถุคือสิ่งที่มีอยู่จริง นะ universal substance ปรมัตถ์กำลังเห็นกำลังเป็นมันมีอาการคือความเปลี่ยนแปลงอย่างที่อธิบายให้ฟังเนี่ย 1.3 ล้านไมล์ต่อชั่วโมงที่เราเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา มันถึงเกิดไตรลักษณ์เนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาพุทธนิยามไว้ว่ากฎทางธรรมชาติเนี่ย มันมีกฎอยู่นะคือหนึ่งอุตุนิยามหมายว่า physical inorganic order เส้นฤดูกาลอากาศดินน้ำลมไฟที่มันแปรเปลี่ยนอยู่เนี่ย คือสองคือพีชนิยามคือพวก physical organic order เช่นจีโนม ที่เขาค้นพบแล้วเนี่ยเมื่อปี 2000 เมื่อ 10 ปีก่อน ของมนุษย์ จิตนิยามเช่นเกี่ยวกับการทำงานของจิตนะฮะ psychic law หรือกรรมนิยามเช่นกฎแห่งกรรมเนี่ย law of karma แล้วก็ธรรมนิยามคือ การเหตุและผลคือปฏิจจสมุปบาทเนี่ยปัจจัยการ มันไม่ได้เกิดตามลำพัง ก็เลยสรุปได้ว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัย คือเกิดดับอยู่ด้วยเหตุและผล ปัจจยสมุปบาทอิทัปปัจจยตาหรือปัจจัยการไม่มีสิ่งใด ปรากฏอยู่ได้โดยลำพังโดดๆยกเว้นพระนิพพานพระนิพพานเป็นวิสังขารไม่ปรุงแต่ง คือเป็นพื้นฐานของจักรวาลเนี่ย background universe ที่จิตมันไปรวมอยู่เป็นหนึ่งเรียกว่านิพพาน ไตรลักษณ์ก็เลยเป็นสิ่งที่ มันปรากฏอยู่แต่มันแอบแฝงอยู่เราไม่เห็นเพราะเราไม่เคยภาวนา คืออนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงคนทนอยู่ไม่ได้และปราศจากตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวร อันนี้ทฤษฎีพวก ทฤษฎีวิวัฒนาการก็มารองรับสิ่งที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้และเห็นแล้ว evolution theory เพิ่งมีอายุเพียงแค่150 ปี พระศาสดาตรัสมาตั้ง 2,600 ปีแล้ว นะอันนี้พูดถึงเรื่องปฐวี ธาตุปฐวีโลกนะโลกคืออากาศโลกปฐวีอันนี้หมู่สัตว์ อันที่สองเมื่อกี้พูดถึงที่สัตว์โลกในหมู่คือหมู่สัตว์อัญชราต้อนไปอยู่ไม่มีความยั่งยืนไม่ไร้ผู้ต่อต้านไม่มีใครเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรเป็นของตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงแล้วต้องจากไป แล้วต้องไปโลกนี้โลกคือจิตนี้พร่องอยู่เป็นนิจไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักเบื่อ จึงต้องตกเป็นทาสของตัณหา ไม่ต้องดูอะไรมากเหตุการณ์บ้านเมืองมันเกิดเดือดร้อนเพราะว่าความไม่รู้จักอิ่ม ไม่มีรวยพอนะ รวยเท่าไหร่กี่พันล้านหมื่นล้านก็ไม่พอ นะฮะมันถึงไม่รู้จักเบื่อ ไม่รู้จักอิ่ม ก็เลยเป็นปัญหา นั้นโลกพระศาสดาบอกโลกอยู่ที่นี่ แล้วมันจัดโลก คือ รูปนาม นั่นคือทุกข์นะฮะ เหตุเกิดของโลกก็คือสมุทัย ความดับของโลกคือนิโรธ ทางไปสู่ความดับโลกคือมรรค คืออริยสัจสี่เนี่ยแต่ท่าน present ใน different form ว่าโลกเหตุเกิดของโลกดับของโลกความดับของโลกทางไปสู่นะในร่างกายที่ยาวหนึ่งวาหนาหนึ่งคืบซึ่งมีระบบประสาทและนี่ ได้ พวกเราได้เรียนมารู้มีสัญญาและใจนี้นะมี perception แล้วก็มี mind นะ พุทธศาสนาไม่มี soul นะเป็น soulless มีแต่ consciousness นะเป็น mind เดี๋ยวเราจะพูดต่อไป นั้นก็เรามีการสร้างนามรูปก็คือปฏิจจสมุปบาทนี่ไม่ใช่รูปนามในปฏิจจสมุปบาทนามรูปคือรูปของความคิด คือนามเนี่ยมันออกมาเป็นรูปมโนภาพนะจินตนาการคือความคิดเนี่ยรูปของความคิดเป็นโฮโลแกรม ตามโนภาพ นะ เกิดโฮโลแกรมเกิดกรรมภพหรือจุลภพเนี่ย becoming แล้วก็เกิดไปในความคิดอันนั้นเป็นชาติเป็น birth in the thoughts ทั้งหมดมันเกิดเร็วมากนะหลวงพ่อชาท่านบอกว่า ไอ้ปฏิบัติ12ขั้นเนี่ย มันเร็วขนาดมะม่วงหล่นเนี่ยตุ๊บถึงดินแล้ว เหมือนเราเข้าไปติดในความคิดเรียบร้อยแล้ว ความคิดหนึ่งนี่มันเขาเคยวิเคราะห์มาประมาณ 100 250 millisecond เสี้ยวของวินาที1ใน10หรือ1ใน7ของวินาทีความคิดเข้าไปแล้วที่เราเขารู้ได้เพราะว่าเขาเปลี่ยนรูปอะไรเงี้ย สามารถจับความเร็วที่ถี่ที่สุดที่คือถ้าจับไม่ทันแปลว่าความคิดไปไม่ทันเขาก็รู้ความเร็วตรงนี้มันเร็วที่สุดแล้วที่จะจับได้150 millisecond หรือ100 millisecond พระศาสดาตรัสว่า อันนี้นะในความหนุ่มสาวย่อมมีความแก่ ในสุขภาพย่อมมีพยาธิ ในชีวิตย่อมมีความตาย ในชราสูตรผมเคยส่งอีเมลไปเนี่ยเพื่อนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เพื่อนเขาส่งต่อไปเพื่อนที่แพทย์เนี่ยส่งไปให้นักวิทยาศาสตร์เขาบอกทำไมพระพุทธเจ้าไปรู้เรื่อง apoptosis ได้ยังไง programmed cell death นะ ใน สุขภาพก็มีพยาธิเพราะว่า ถ้าเรา immune system เราเนี่ยล้มเหลวทำไมเกิดเป็นโรคทันทีเลยติดเชื้อหรือเป็นมะเร็ง นั้นมัน repair ไม่ทัน นะความหนุ่มสาวจะมีความแก่อันนี้ไม่ต้องพูดทุกคนรู้เดี๋ยวต้องไปย้อมผมอีกแล้ว ความแก่มันลุกรานเจ็บปวดมาก กว่าโดนเตะอีก เดี๋ยว ชีวิตคนเนี่ยบางทีมันในด้านรูปธรรมเนี่ยเห็นง่ายการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงก็ยังช้านะบางที แต่เราไม่เห็นเด็กลูกหลานเรา สัก 3-4 ปีโอ้โหมันทำไมโตขึ้นอย่างเยอะ นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงมันปรากฏอยู่ตลอดมันซ่อนมานะจากเด็กแรกเกิดนะฮะแล้วก็เด็กเด็กน้อย วัยรุ่นวัยฉกรรจ์เนี่ยแล้วก็ มาเป็นผู้ใหญ่เป็นคนวัยกลางคนคนแก่แล้วก็ตายเป็นบริบทหนึ่งแต่ละบท ของหนังสือเล่มหนึ่ง ทุกคนก็ต้องไปจบหน้าสุดท้าย การแปรปรวนของนามธรรมเห็นได้ยากเพราะจิตปราศจากรูปสติความรู้สึกตัวสามารถจับมันได้นะความเคลื่อนไหวจิตคือจับตัวความคิดนี่เองอะ หรือจับไอ้ความรู้สึก นะฮะ แล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เรียกว่าไตรลักษณ์ พระศาสดาก็เลยตรัสว่าสูเจ้าทั้งหลายจงมาเถิดจงมาเถิดมาดูโลกนี้อันวิจิตรพิสดารเหมือนกับราชรถทรงณที่นี้แหละ เราคนโง่พากันหมกมุ่นอยู่แต่ผู้รู้หาติดข้องอยู่ไม่อันนี้ท่านรู้สึกท่านตรัสที่เมือง เวสาลีเป็นการลาเมืองเวสาลีเป็นครั้งสุดท้าย อันนี้ก็มีสมการบางอย่างเนี่ยที่เขาค้นพบเมื่อ50 ปีก่อน 60-70 ปีแล้วไหมครับ เขาเรียกว่า Mandelbrot set มันทำการว่า Z capital Z เป็น iteration นะเป็นวงจร ที่มันผมไม่มีลูกศรมันก็เลยออกมาอย่างนี้ ลูกศรไขว้ไปทางขวาแล้วก็กลับมาทางซ้าย เป็น small z square plus c c เป็น constant ตัว c นี่ก็เป็นค่าแปรปรวนที่มันเปลี่ยนไป ถ้าเป็น c มันเนี่ยมันต่ำกว่า1นะ ตัว c ตัวเล็กเนี่ย c ตัวใหญ่มันก็จะกลับมาเป็นรูปนี้เขาเรียกเป็นไอคอน of สุญญตาที่ผมตั้งชื่อให้มัน มันจะเป็นรูปนี้คล้ายๆพระสังกัจจาย ออกมาแล้วตรงไม่ใช่ตัวนี้นะลูกมันหลานมันก็เหลนมันหน้าเหมือนมันเลยอยู่ตรงนี้ ก็มันเป็นกฎสมการเนี่ย แต่ถ้ามันเป็นหนึ่งนะ มันหนึ่งเนี่ยมันออกมาเป็นรูปลักษณ์ต่างๆรวมทั้งรูปแรกที่เป็นที่ผมเริ่ม ที่ว่าวิทยาศาสตร์ทางจิตก็เป็น fractal geometry มันออกมารูปลักษณ์ต่างๆรวมกระทั่ง เนี่ยเป็นรูปศูนย์ศูนย์ก็คือตรงนี้ แล้วหนึ่งมันก็ออกไปอย่างเงี้ยเป็นแตกลูกหลานไปศูนย์กับหนึ่งมันซ่อนอยู่แล้วในม้วนๆนี่ก็มีไอ้ตัวนี้อยู่ซ่อนอยู่ นะทุกแห่งเลย แต่ถ้าเป็นหนึ่งเป็นยังไงโอ้โหทำไมมันก็ใบเฟิร์นดีๆนะ มันสามารถออกมารูปลักษณ์ถ้าตั้งสมการให้ถูกต้องเนี่ยโดยหลักการอันเดียวกันมันเป็นหนึ่งมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะเพราะฉะนั้นถ้า fractal geometry ถ้าแหว่งตรงนี้ไปก็สามารถคำนวณได้ว่ามันคือตรงนี้ที่มันหายไป fractal geometry เป็นสาขาหนึ่งเลยศาสตร์สาขา ศูนย์นี่ก็คือกลับมาที่สุญญตาเป็นลักษณะของไอคอนของสุญญตามันก็คืออัตตากับอนัตตาศาสนาโลกก็เลยแยกเป็นสองค่ายศาสนาของหนึ่งหรือของศูนย์ หนึ่งอย่างพวกคริสต์อิสลาม นะฮะหรือฮินดูอะไรต่างๆฮินดูนี่มีหลายหนึ่งด้วยเป็นพันเป็นหมื่นหนึ่งก็มีพระเจ้าเยอะมาก ศูนย์นี่ก็มีสองศาสนาคือพุทธกับเชน นะฮะ พวกยิวบางอันเขาก็ไม่นับถือพระเจ้า ปฏิสมบัติเพราะฉะนั้นชีวิตสิ่งต่างๆปรากฏด้วยเหตุและผล แต่มันเยอะมากจนเรารับไม่ไหวเราก็เลยปฏิเสธความจริงเพราะมันล้นหลาม เราเลยไม่ยอมรับความจริง มันทุกอย่างเป็นไตรลักษณ์กันหมดโอ้หันไปทางไหนก็ แก่อีกแล้ว เหนื่อยอีกแล้ว เงินไม่พออีกแล้วอะไรเงี้ย ความเครียดมันมีตลอดเวลาปฏิเสธปิดบังก็เลยเป็นวิธีปิดบังความจริงโดยการปฏิเสธไม่ยอมรับความจริงอย่างง่ายที่สุด ฉันไม่แก่ละ เกิดมาทำไม เพราะเราเกิดมาด้วยเหตุปัจจัยเช่นกันนะถ้าเกิดทางสายกลางที่พระศาสดาตรัสไว้นี่มัชฌิมาปฏิปทา ท่านบอกว่าในธรรมจักรวัฏสูตรสูตรแรกท่านบอกว่า ท่านปฏิเสธกามสุขาริกานุโยคท่านเคยเป็น อะไรล่ะ เป็นเจ้าชาย29 ปีสิทธัตถะ แล้วก็เป็นพระราชโอรสที่จะครองบัลลังก์ต่อไปด้วย คือบัลลังก์นี้แง่ๆแล้ว แต่ท่านก็บอกไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงแล้วก็ท่านก็ไปทดลองไอ้ทรมานกาย6 ปีอัตตกิลมถานุโยค ไม่เห็น แม้กระทั่งการเข้าฌานเนี่ยตามที่ครู อุทกดาบสอาราดาบสอุทกดาบสสอนฌาน7ฌาน8นี่ก็เป็นการบังคับตนไว้ด้วยสมถะกรรมฐานมันไม่เห็นมันไม่เกิดปัญญา มันความสงบก็จริงแต่มันไม่เกิดปัญญา ท่านก็ปฏิเสธว่า หลวงพ่อเทียนก็พูดนะพระชาวบ้านนี่แหละท่านบอกตายแล้วเกิดก็ผิดตายแล้วสูญก็ผิดเอ๊ะทำไมนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราเชื่ออยู่เหรอเขาบอกตายก็ต้องไปเกิดสิ มันไม่ใช่งั้นนะฮะ ตายแล้วเกิดมาว่าเราถือว่าเป็น soul permanent soul ซึ่งเราพุทธเจ้าไม่ได้สอน มีสูตรหนึ่งเรียกว่ายมกสูตร แต่ท่านไปเที่ยวสอนคนว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้โดนเรียกมาประณามเลยนะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้ท่านสอนปฏิจจสมุปบาทเหตุและผล ไปสอนว่าตายแล้วก็ไปเกิดหรือถ้าพระอรหันต์ตายแล้วก็สูญสูญนี่ในหมายว่า nothingness นะไม่ใช่ว่า eternal eternity นะเป็น nothingness ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นคือจิตเนี่ยเป็นฐีติภูตังมันทำลายไม่ได้ถึงจะตรัสรู้แล้วก็ทำลายไม่ได้ มันไปรวมกับความว่างของจักรวาลเดิมแต่ว่าถ้าบอกว่าตายแล้วไม่มีอะไรเหลือเนี่ยผิดแล้ว คือ nothingness หรือว่าเป็น permanent soul ก็ผิดทั้งสองด้าน พระพุทธเจ้าก็ปฏิเสธเรื่องจิตนิยมและวัตถุนิยม วัตถุนิยมเราก็เห็นอยู่ทุกวันนี้ ท่านก็ไม่ได้ว่าชื่นชมจิตนิยมไม่ใช่ว่าจิตสำคัญอย่างเดียวเพราะฉะนั้นการภาวนาก็เริ่มที่กายและจิตคู่กันไป แล้วก็ไม่ใช่ติดในด้าน สิ่งที่พอใจแล้วก็ไม่พอใจ อภิชฌาและโทมนัสเพราะทุกอย่างมันเกิดมาจากเหตุปัจจัยเหตุและผลเกิดอิทัปปัจจยตาทุกอย่างก็เป็นไปด้วย อนิจจังทุกขังอนัตตา ท่านทรงบอกว่าจิตท่องเที่ยวไปไกลท่องไปดวงเดียวไม่มีรูปร่างอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ใครควบคุมจิตได้ย่อมพ้นจากบ่วงมาร ใจเป็นผู้นำทุกสิ่งทุกอย่างใจเป็นใหญ่ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจอันนี้เป็นธรรมบท 1-2 นะ นั่นต่อว่าถ้าเผื่อว่าถ้าเราทำชั่วจิตเนี่ยใจ คิดร้ายก็เหมือนประดุจรอยเท้าเกวียน รอยเกวียนที่ตามรอยเท้าโคถ้าทำดีจิตดีเนี่ยมันก็เหมือนเงาที่ตามเราไป ไปทุกแห่งข้อ 1 ข้อ 2ธรรมบทข้อ 1 ข้อ 2เพราะฉะนั้นหน้าที่ของจิตวิญญาณเป็นยังไง ขันธ์ห้าคืออะไรจิตวิญญาณมโนเป็นเรื่องเดียวกันนะแต่ทำหน้าที่ต่างกันในพุทธศาสนา ขันธ์ห้าเราได้กล่าวแล้วนะฮะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมโน คือสิ่งที่น้อมไปในอารมณ์ก็คือใจนี่แหละวิญญาณรู้อารมณ์คือธาตุรู้ธรรมชาติของมันแท้ๆจิตคิดปรุงแต่ง มันกินปรุงแต่งแล้วมันก็เกิดอัตตาขึ้นมา สัญญาเจตนาแต่ก็มีจิตพื้นฐานตั้งแต่เกิดถึงตายก็เรียกภวังคจิตหรือมหายานเขาเรียกอารยวิญญาณ ซึ่งมันเป็นที่สั่งสมอารมณ์ที่เราเรียนรู้มาในชีวิตเราเนี่ย เพราะฉะนั้นสติทำให้เกิดสัญญาบริสุทธิ์รู้ซื่อๆด้วยสติเนี่ยเกิดสวสังเวทนารู้ตัวสดๆคือความรู้สึกสดๆเนี่ย แล้วเกิดวิสังขารคือว่า ไม่ปรุงแต่งต่อไปคือนิพพานปราศจากการคิดปรุงแต่งอีกต่อไป ธรรมชาติแห่งจิตพระศาสดาบอกว่า ภิกษุทั้งหลายจิตนี้ผ่องใสประภัสสร แต่ว่าจิตนั้นแหละเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสที่จรมาแสดงว่าจิตมันไม่มีช่วงนี้นะ แต่จิตผ่องใสไม่ได้หมายว่าจิตบริสุทธิ์นะเด็กเด็กเล็กๆก็จะมีจิตผ่องใส แต่ว่ายังไม่บริสุทธิ์ นะพอเรามันสอนมันเข้าไปมากๆเสี่ยมสอนมากๆมันของฉันของฉัน <laughs> น้องมายืมเล่นของเล่นด้วยไม่ได้ละของฉัน ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมจะไม่ทราบจิตนั้นตามความเป็นจริงฉะนั้นเราจึงกล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมไม่มีการอบรมจิตภาวนา การแสวงหาจิตก็มีวิธีต่างๆหมอนี่เขาไปเจาะหัวเขาเอง ไม่ค่อยฉลาด หมอคนนี้ก็ไม่ค่อยฉลาด <laughs> ไปฟังในหัวสิแต่มันจะเข้าแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไม จิตและอัตตาคืออะไร นักวิทยาศาสตร์เนี่ยหามาแล้วตั้ง100 กว่าปี เขาบอกว่าวิญญาณไม่ใช่สภาพที่หยั่งลึกอยู่ในสมองซึ่งสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับอัตตาซึ่งเกี่ยวเนื่องกับอัตตาไม่มีที่ใดในสมองซึ่งเป็นที่ตั้งของอัตตา อัตตาไม่ได้มีอยู่จริงเขายอมรับนะทางพุทธนี่บอกมาตั้งนานแล้ว อันนี้ลงในทางแมกกาซีนเมื่อ15 ปีก่อนนะ จิตหรือนามคือวิญญาณและอาการของจิตที่เมื่อกี้พูดถึงคือเจตสิกเวทนาสัญญาสังขาร เมื่อรวมกับรูปหรือกายเกิดอุปาทานขันธ์ห้า เป็นไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นเกิดอัตตาซึ่งเป็นเพียงมายาภาพหลอนไม่ได้เกี่ยวกับ เนื่องใดๆกับปรมัตถ์เลย ก็ยังหาตามไม่พบตั้ง100 กว่าปีแล้ว อันนี้สมเด็จ พระญาณสังวรเขียนไว้ใน 45 พรรษาของพระพุทธเจ้าหน้า 82 นะท่านบอกว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส นี่เป็นสังฆราชเมื่อ รัชกาลที่ 5 สมัยนั้นนะ ได้ทรงสันนิษฐานว่ามณะ คือ